สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ทุกคนนะคะตำลาวแซ่บๆนัวๆนะคะ สูตรตารางของเรานะคะ ทุกคนนะคะ ก็โอ้แตกดีมากเลยนะคะ กี่งวดแล้วตั้งแต่มันหลุดนะคะ ตั้งแต่มันหลุดเนาะก็เริ่มมาใหม่แล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ตารางนะคะ ตารางเด่นบนแล้วก็สูตร บี หนึ่ง บี สอง นะคะ ก็อยู่ในคลิปนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นสองตัวบนสองตัวล่างนะคะสองตัวบนสองตัวล่างบนคือบนล่างคือล่างนะคะ ที่ เอฟ ซี ถามหานะคะ เมื่อก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าว่างก็จะรีบทำให้นะคะ ทุกคนนะคะอ่านี่แหละค่ะทุกคนนะคะ แต่ก็ลงแนวทางพวกนี้ก่อนนะคะ ลงแนวทางแต่ก็เจอกันในชุดสรุปนะคะ เอาแอดว่าอีหยังไปเนี่ยลืมค่ะ <laughs> ลืมแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เอาสร้างมันเถอะค่ะว่าอยู่พูดอะไรผิดก็ขออภัยเด้อทุกคนนะคะ เอาเขาเรียกว่านั่งหลับในนะคะ ทุกคนนะคะ นี่มาดูตารางของเรานะคะกำลังวันวันพุธนะคะเก้าศูนย์หกนะคะ เข้าเก้าศูนย์หกเลยนะคะ ทุกคนนะคะนี่เก้าศูนย์หกเป็นตัวเด่นเนาะทุกคนนะคะหวยออกหกศูนย์หกสองศูนย์เก้านะคะหกศูนย์หกสองศูนย์เก้านี่ก็หกสองนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ก็เข้าไปที่หกสองเนาะหกศูนย์หกสองศูนย์เก้าโอ้ยงามออกออกสวยอยู่นะคะ ทุกคนนะคะ ตารางก็แตกหกตัวนะคะ ตารางแตกหกตัวแล้วนะคะนี่นะคะอ่าตารางก็แตกหกตัวแล้วก็จะมีสูตร บี หนึ่ง บี สอง นะคะ จะมีสูตร บี หนึ่ง บี สอง ให้ เอฟ ซี ได้ชมนะคะ ทุกคนนะคะ มีสูตร บี หนึ่ง บี สอง นะคะ แล้วก็จะมีเด่นบนนะคะ เด่นบนห้าตัวนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะทำถึงมากเลยนะคะ นางทำถึงมากเลยนะคะ นางก็เข้าไปที่นะคะสามตัวแตกเลยนะคะสามตัวแตกเลยนะคะ เด่นบนตัวนี้นะคะ คือเด่นบนสูตรหนึ่งเราจะเอาไปจับกับสูตรสองนะคะ แล้วก็สูตรของหลานนะคะเอามาดูเด่นบนกันก่อนเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เด่นบนห้าตัวนะคะ หลังจากหลุดไปที่หนึ่งงวดนะคะ ก็มาแผงฤทธิ์นะคะ สะเทือนเมืองไทยนะคะ ทุกคนนะคะ <laughs> แผงฤทธิ์สะเทือนสะเทือนเมืองไทยนะคะ เพราะว่ามาสามตัวเลยนะคะเก้าศูนย์สองนะคะเก้าศูนย์สองเข้าทั้งสามตัวเลยนะคะ ครบบนไปเลยค่ะ ทุกคนนะคะ เอานี่นะคะ ครบบนไปเลยเนาะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามหวยออกนะคะเก้าสองศูนย์เก้าโอ้งวดวันที่ยี่สิบนะคะ ให้ไปที่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ค่ะทุกคนนะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เลขจะมาแนวไหนเนาะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะ จะกอดคอกันมาไหมนะคะ ต้องรอลุ้นนะคะกับสูตรอื่นนะคะ มีสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะคะ ของแอดนะคะ เด่นบนนะคะ ทุกคนนะคะ เราจะไปทำเป็นตัวชนหาตัวเด่นนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ ทุกคนอะแคปเอานะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่คือเด่นบนของเรานะคะ สามตัวแตกเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เพิ่งจะหลุดงวดเดียวนะคะอ่าเก้างวดหลุดหนึ่งงวดนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ไปกันต่อมาค่ะ สูตรตารางของเรานะคะ ตารางของเรามาแล้วนะคะ ตารางของเรานะคะ งวดประจำนี่นะคะ สูตร บี หนึ่ง นี่นะคะ สูตร บี หนึ่ง บี สอง เห็นไหมคะเอ้ยแอดก็ว่าอยู่มันคือจุ่มกันดีแท้นี่ตระกูลนี่นะคะ ทุกคนนะคะนี่เนาะ เออเนี่ยเนี่ยมันอยู่ด้วยกันหมดเลยนะคะ ทุกคนนะคะนี่เอาไว้ดูทิศทางเลขนะคะ เอาไว้ดูทิศทางเลขทุกคนนะคะ เอานี่นะคะ มาดูกันนะคะ แนวทางนะคะ สูตรตารางนะคะ ทุกคนนะคะ ตารางของเราเลยนะคะ ทุกคน ตารางงวดประจำวันศุกร์ที่ยี่สิบนะคะ งวดประจำวันศุกร์ที่ยี่สิบนะคะ ให้ไปที่นะคะสองสามหกเจ็ดนะคะ เลขรัฐบาลไทยมาฉ่ำเลยนะคะ ทุกคนนะคะ วันศุกร์นะคะ เหมือนมันเป็นโล่งๆมันขาดอะไรไป นี่นะคะตำราวันศุกร์นะคะกำลัง ตารางวันศุกร์เนาะนะคะตำราวันศุกร์ตารางวันศุกร์ค่ะทุกคนนะคะ อันนี้ก็กำลังวันนะคะกำลังวันสองสามหกเจ็ดนะคะ สองสามหกเจ็ดนะคะเฮ้อ สองสามกอดข้อกันมาในแม่นอนนะคะ ทุกคนนะคะ ในตารางมีแปดสองศูนย์นะคะเจ็ดสามหนึ่งเก้าหกนะคะแปดสองศูนย์ แปดสองศูนย์เจ็ดสามหนึ่งเก้าหกค่ะทุกคนนะคะเจ็ดสองศูนย์เจ็ด แปดสองศูนย์เจ็ดสามหนึ่งเก้าหกเออ กำลัง กำลังวันวันศุกร์นะคะนี่ก็สองสามหกเจ็ดนะคะ เอานี่แคปเอานะคะ ทุกคนนะคะ มีตัวไหนซ้ำกันไหมเนาะนะคะสองแปดสองเก้าสองศูนย์สอง สองหนึ่งนะคะ ทุกคนนะคะสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่งสี่แปดเอ้ยหกแปดนะคะหกแปด หกเก้าหกศูนย์นะคะหกหนึ่งนะคะเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะ ทุกคนนะคะอ่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็ขอให้ตารางเราเข้าอีกนะคะ ขอให้มาอีกขอให้โดนอีกนะคะ ทุกคนนะคะ เอาแคปเอาจ้ะทุกคนนะคะ เอาไว้ดูเป็นแนวทางจ้ะ ตารางนะคะ ตารางกำลังวันกำลังเดินดีเลยนะคะสองสามหกเจ็ดนะคะ ทุกคนนะคะ ซึ่งมันมีเจ็ดศูนย์เลขรัฐบาลไทยแล้วดิ เจ็ดศูนย์นะคะ ตัวนี้เป็นเลขรัฐบาลไทยนี่เห็นอยู่บ่นี่มันมีเจ็ดศูนย์แล้วนะคะ ทุกคนนี่หกสามก็อาจจะกอดคอกันมาเองเหมือนเก้าศูนย์นั่นก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะไปกันต่อเลยนะคะ กับสูตร บี หนึ่ง บี สอง นะคะ เอาไว้ดูเป็นทิศเป็นทางนะคะ ทุกคนนะคะอ่าเผื่อใครชอบนะคะ ดูเป็นทิศเป็นทางเนาะนี่นะคะ นี่ก็สูตรเก่าก็เทียบให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสูตรของวันที่ยี่สิบอันนี้สูตรของวัน งวดเก่าเห็นไหม ยี่สิบนะคะ ทุกคนนะเมนบ่ <laughs> เดาเอานะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้สูตร บี หนึ่ง นะคะแอดก็ดึงสูตร บี หนึ่ง มานะคะ ก็แตกหมดเลยนะคะ แตกหมดเลยอ่ะมาดูนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบ นะคะ ทุกคนทิศทางเลขจะไปทางไหนนะคะอ่าสูตร บี หนึ่ง ให้ สอง สอง หก หก แปด ห้า นะคะ ห้า สาม สอง เก้า เก้า สาม นะคะ เออ มันคือยัง อยู่โซนทางนี้อีกแล้วนะคะ มาดูสูตร บี สอง นะคะ สาม หนึ่ง ศูนย์ นะคะ สี่ สอง หนึ่ง นะคะ สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง นะคะ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะคะ แปด แปด สอง นะคะ ทุกคนนะคะ เออ หวยคือมาแนวนี้เนาะสิจับใส่แนวใดค่ะ เอาลองดูนะคะ ทุกคนคลิปอื่นๆนะคะ เดี๋ยวแอดทยอยอ่าทำแล้วก็รีบลงให้นะคะ ทุกคน อ่าแคปเอาเลยนะคะ ทุกคนก็ปล่อยตามปกตินะคะแอดก็ขอให้หมานขอขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ อย่าลืมนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ โดยเฉพาะกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลา ไอ้นี่นะคะ ทุกคนนะคะ เวลามีแนวทางใหม่ๆนะคะ มาอัปเดตนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะอ่าเวลาแอดลงนะคะ จนจะได้ปิดแจ้งเตือนนู่นแหละค่ะทุกคน <laughs> จนจะได้ปิดเอ่อแจ้งเตือนนู่นแหละค่ะอุ้ยกระนำลงเสมอเซลล์แดดเอานี่นะคะแคปเอานะคะ ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนนะคะ ง่วงเหงาหาวนอนกันแล้วบอกค่ะทุกคนนะคะ โอ้บ่เป็นหมานกันหมดเลยบ่เนาะนะคะ ทุกคนอ่ะวันศุกร์นี่หมานอีกนะคะ วันศุกร์นี่หมานอีกปังอีกนะคะ หลายๆท่านก็ปังเลยเนาะอ่าใครที่ยังไม่ได้สู้ต่อนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะนี่ นี่นะคะ ดูยังไงเหรอบางทีเราก็ดูทิศทางมันเห็นไหมคะงวดนี้มันออกศูนย์สองหกเก้าศูนย์นะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะหกเก้าศูนย์สองนะคะ แต่หกตัวทั้งสองตารางเลยนะคะ เอานี่นะคะ มาดูของวันที่ ยี่สิบ นี่นะคะ สูตร บี หนึ่ง ค่ะทุกคนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสูตรตารางค่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ อันนี้สูตรตารางของเรานะคะ ให้ดูหน้าแรกใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปนะคะ ด้วยสูตรตารางนี่แหละค่ะ <laughs> ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะโชคดีจ้า